นะครับก็ยังเลือกตัวของ ETC เลือกตัวของกันกุลนะครับเป็นหุ้นเด่นนะครับในเชิงของกลยุทธ์นะครับ ETC ก็ให้ราคาเป้าหมายในเชิงของ consensus นะให้ไว้5บาท10นะครับส่วนกันกุลเนี่ยใน consensus ไม่ได้มีเนี่ยแต่เรามองว่า upside เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเรามองว่าก่อนที่จะรับรู้ในส่วนของโรงไฟฟ้าที่ได้มาเนี่ยซึ่งมันอาจจะเริ่มในช่วงของปี 2026 ก็จริงเนี่ยนะครับแต่ว่างานก่อสร้างเนี่ยมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นกันกุลก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะ backlog น่าจะขึ้นอย่างค่อนข้างจะมีนัยสำคัญ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะชูในส่วนของผลประกอบการในช่วง 2-3 ปีจากนี้นะครับหุ้นตัวนี้ถ้า cover ตอนนี้นะครับถูกคาดหมายกำไรค่อนข้างดีแน่นอนนะครับเพราะนั้นเป็น sentiment ค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับสำหรับตัวของกันกุลนะครับในเชิงของกลยุทธ์ที่เราเลือกเข้ามาเป็นหุ้นเด่นเนี่ยก็เลือกมา 2 ตัวคือตัวของ ETC นะครับแล้วก็กันกุล ครับตัวนึงก็คือตัวของปตท.สผ.นะครับก็เอามาเชียร์แล้วหลายครั้งนะครับสำหรับสผ.จริงๆเราเชียร์มาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับก่อนเกิดวิกฤตการณ์ด้านการเงิน
ค่ะ
นะครับพอเกิดเรื่องของ SVB เกิดเรื่องของ Credit Suisse นะครับตลาดอยู่ในภาวะ risk off นะครับก็ทำให้ เกิดแรงขายในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับทั้งตลาดหุ้นทั้งตลาด commodity ก็เห็นได้ว่าราคาหุ้นก็ปรับตัวลงไปค่อนข้างมากนะครับวันนี้ราคาปรับขึ้นมาแล้วนะครับนับจากวันเชียร์วันนี้กลับมี upside แล้วนะถือว่ามีกำไรแล้วนะครับแต่ถามว่าจะไปต่อไหมผมก็ยังเชื่อว่าไปต่อ นะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับราคาเป้าหมายเราให้ไว้174
อืม
บาทแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามองอยากให้มองแบบนี้มากกว่าว่าฐานของราคาน้ำมันเนี่ยนะครับปรับขึ้นมาจาก bottom ที่มาสัก70เหรียญต่อบาร์เรลนะครับวันนี้ขึ้นไปยืน80เหรียญต่อบาร์เรลนะครับประกอบกับเรื่องของ supply วันนี้ถือว่าตึงตัวมากนะครับ OPEC Plus มติประชุมล่าสุดนะครับก็ cut กำลังการผลิตลง 1.16 ล้านบาร์เรล เราไม่ได้คาดหมายนะว่า supply จะหายไป 1.16 ล้านบาร์เรลต่อวัน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดูไส้ในจริงๆเนี่ยอย่างรัสเซียประกาศลดกำลังการผลิต 500,000 บาร์เรลต่อวันคุณไม่ต้องประกาศหรอก
อืม
อันนั้นคุณส่งออกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ายุโรป sanction คุณหาตลาดในเอเชียมา support ได้แต่มันก็ไม่ได้ support ได้ทั้งหมดนะมันก็หายไปประมาณนี้ 5-6 แสนบาร์เรลต่อวันเพราะฉะนั้นจริงๆคุณลดกำลังการผลิตลงโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ
อืม
Member OPEC บางส่วนนะครับจริงๆของเดิมก็ผลิตไม่ได้ตาม target อยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขอาจจะไม่ได้สวยหรูขนาดว่าลดลง
ค่ะ
1.16 ล้านบาร์เรลต่อวันหรอกแต่ว่าถ้าลดก็ประมาณเลเวล 5-7 แสนบาร์เรลต่อวันแต่แค่นี้เรามองกันแค่นี้นะ แค่นี้ก็เพียงพอละที่จะทำให้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถามว่าอะไรที่ทำให้เราเชื่อมั่นแบบนั้นนะครับไปดูของ
อืม
IEA ออก Oil Market Report ในเดือนของมีนาคมล่าสุดออกมาเลยนะครับเดือนมีนาคมเนี่ยแสดงว่าสะท้อนในส่วนของ Bank Crisis ไปหมดแล้วนะเพราะมันเป็น report ที่ออกมาจากหลังเกิดเหตุการณ์ตัวของ SVB นะครับหลังเหตุการณ์ตัวของ Credit Suisse นะครับยัง confirm ภาพของ demand น้ำมันในปีนี้ที่จะเติบโตมา 2 ล้านบาร์เรลอยู่ นะครับเทียบกับ supply ที่คาดหมายจะเติบโตเพียงแค่ 1.6 ล้านบาร์เรลต่อวันเท่านั้นมัน demand ยังมากกว่า supply อยู่นะครับโมเมนตัมยังเป็นลักษณะว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยตลาดยังค่อนข้าง balance demand กับ supply แต่ครึ่งหลังเนี่ย demand น่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับจาก seasonal demand ด้วยจาก China reopening ด้วยนะครับก็น่าจะทำให้ตัวของ demand เนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเร็วกว่า supply ยิ่ง supply มาถูก cut ลงเนี่ยนะยิ่งทำให้ค่อนข้างแย่ ด้านของผลประกอบการนะครับตั้งแต่ต้นปี จนถึงตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยประกาศขึ้นราคาขายน้ำมันนะครับที่จะส่งออกมาขายที่ตลาดเอเชียเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับล่าสุดนี้ก็เพิ่มขึ้นไปอีก 12% นะครับก็ถือว่าตอนนี้ทำให้กลุ่ม upstream เนี่ยค่อนข้างได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันดิบเนี่ยตอนนี้ถือว่า downside ค่อนข้าง limit นะเปิด upside ขึ้นค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย sentiment โดยตรงที่จะเป็นเชิงบวกโดยตรงเนี่ยต่อตัวของสผเนี่ยได้ที่จะยิ่ง มีมากขึ้นนะครับราคาน้ำมันทั้งปีเรามองไว้85 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ based on Dubai นะครับแต่ว่าอยากให้ดูอย่างนี้ว่าถ้าแนวโน้มเรามองราคาน้ำมันเป็นบวกเนี่ยสผได้ประโยชน์โดยตรงเพราะที่ผ่านมาถ้าเราเอาข้อมูลตัวของราคาน้ำมันดิบ กับราคาหุ้นเนี่ยมาทำ correlation กันเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันมี correlation มากถึง 90% นะครับหมายถึงว่าราคาหุ้นไปราคาน้ำมันดิบไปทางไหนราคาหุ้นปตท.สผ.ไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองราคาน้ำมันจะขึ้นราคาหุ้นของปตท.สผ.ก็จะน่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ยังมี upside อยู่ค่อนข้างมากนะครับราคาหุ้นลงไปทำ bottom 130 กว่าบาทวันนี้ rebound ขึ้นมาก็มาสัก150นะครับก็ยังเหลือ upside อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังเลือกเป็นหุ้นเด่นนะครับแล้วก็ยังชอบตัวนี้มากที่สุดในกลุ่ม upstream นะครับก็ให้คำแนะนำซื้อสำหรับตัวของปตท.สผ.ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่174 บาทครับ